ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องฝากันเบิดกันสู่สู่เนสิเป็นพักไทยทางภาคลาวจากต่างประเทศยินดีกับสู่ช่องของบ่าวก้าวสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องให้เนาะโดยอ้ายสบายดีเด้องเดียสบายดีโดยสบายดีป้าลุงค่ะสบายดีป้าลุงโดยในสําหรับนี้บ่าวกก็ขึ้นมานั่งอยู่เฮือนน้องไอเดียพ่อแม่พี่น้อง้เนาะโดยเพราะว่าทงเฮือนน้องไอเดียเพิ่นก็ตา สำเร็จเสร็จสิน้นเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะโดยตอนนี้ก็น้องไอเดียเป็นกรมานั่งน้ำเป็นเช่นไรได,ได้ได้ทาสีเฮือนไหม่เลยงามป่งามโดยดีใจป่ดีใจ <laughs> โดยเราก็เลยมาถามมาลิดน้ำลา DS, น้ำเน่พ่อแม่พี่น้องไอ้เนาะกามาเบิ่งถ่ายปี่ให้น้องไนะด้เบิง่งได้ชมกันเพระาะว่าได้ทาแล้วทาแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้เนาะโดยก็ แถวการเาือง,งแตดก็ทาแล้วเร,รียบเริ่มพ่อยพี่น้องเนะาะมาเศร้านี่บอกเข้า,าทายกันยังเพึ่นทายยังบอกแล้วพ่อยพี่น้องเนาะมาตอนแรงๆนี่นมาพบกับพ่อบอกเข้าตอนแรงๆพ่อยพี่น้องเนะาะกาเพึ่นทายแล้วสิทธิเรียบร้อยพ่อยพี่น้องเนาะโดยยังแต่ยังวันนี้นอนเดียวเริยนจบ<อ>บ<อ>ุกคไม่บุ๊คแลวะมืออื้อสิอัง,อองสีสีปากกระกตูกสีประตู โอเป็นมืืออ่นเพิ่นสาบุนทางสาบุนเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นสีอาสีทาประตูบ่โดยโดยเพิ่นสีทาคือประตูนี่แหละพี่น้องเนาะเนี่ยเพิ่นสีทาสียังเด้เนี่เพื่นสีทาจะสีสลักบ่๊พี่น้องเหรอไอเดีเรียกอาวสีส้มอ้าสีส้มโอน้องไอเดียเลือกอาวสีส้มพี่น้องเนาะ เป็นมักสีส้มพ่อแม่พี่น้องเหรอโอ้น้องอดีอาเลียวสีส้มบ่โดยเลี้ยวสีส้มพ่อแม่พี่น้องเหรอเพื่อนเปนแต่งามคับพ่อแม่พี่น้องเลยป่ะพ่อแม่พี่น้องไปไปเพิ่งผสมกันตอนรอบรอบบ้านพ่อแม่พี่น้องเยเนาะห้องเพื่อนนั่นแหละพี่น้องเลยแต่ี่ไปนั่งย่างไปขายกับน้องอดีอพ่อแม่พี่น้องเนาะมันนี่ก็ได้ตอนแรงแรงมันนี่ก็ได้พี่น้องเลยนี่นแหละที่สังเกตุเจอพี่น้องเลย ขักอะไรนี่พี่น้องเอ,อข้ขักขักขักงามพี่น้องเนาะโอ้อสวยงามพี่น้องเอ้เอ้คือตัวหูหูตัวนี้นะ,ต,นนนะะนต้องได้อันนี้บ่อันนี้นะมาพัดต้องได้อัดบ่เนี่ยมาพัด อ่ามูเตอร์ต้องได้อัดมันนี่นะนี่น่ะนี่ยปล่อยไว้อัดปล่อยปล่อยยังสีเลยเนาะอ๋อเป็นทรงยังสีสีหน่อยเนาะบ่ได้อัดพี่น้องเลยหักหักพี่น้องเลยงานดีพี่น้องมาอืดก็คือสถบุญเพันศรีเอลซีมาทาตรงเยี่ยมกับบาดประตูพี่น้องเนาะจากพันศรีเอลซียังศีสแลักบ่ยังเขาทาตนี่นะ ทั้งนองสลากผ่นกระทาแล้วเรียบร้อยพี่น้องทั้งตันซีพี่น้องอันเนาะโดยยังเหลือแต่ปูกระเบื้องพี่น้องเลยบ้านนี้อืมขัดลิน้นพี่น้องเลยซีแบบไข่ซีปูนพี่น้องอนเนาะซีนี่นะ Chị thau, Tha chỉ như <laughs> Thang... Thang chỉ như đoạn, phạt... Chị thau khi nào vậy Đó là xì bùn Thằng Hồng Nam xì dùm phu Bật thằng Thằng Hồng Nam chỉ dùm phu Bật thằng Hương Phật xì thau ตาสีเทาไปเลยดิกว่าสะเข่าถ่าอยู่พี่น้องเลยเนาะกว่าสวงามอยู่ทาทับได้บ่นี่นะตาสวงามไปอ,อมอ้อมเมื่อดให้พี่ให้น้องได้เบิง่งได้ชมกันพี่น้องเลยเนาะมะพบมาวเฟ่อกระบอกล้ามมันนี่กันแรงๆพี่น้องเลยออื โอ้ไว้ไดิปันทาสีนี่แค่น้องสลาบปันทาครับเบาหลสพี่น้องเนาะไว้ไว้ไว้พักๆักพี่น้อยสวยงามดีพี่น้อง พี่พี่น้องเนาะทางพี่คือทางหน้าบ้านเพิ่นพี่น้องเลยอ๋อขักดีถือท่าวดแใส่กระเบื้องพี่น้องเนาะแต่สิขักดีพี่น้องเลยทางหน้าบ้านเพิ่นทางพี่พี่น้องเนาะบันไดเพิ่นพี่น้องไปใช้หน่อยเด้อว่าน้ำมาอ๋อว่นว่าน้ำมาพี่น้องเนาะคนบูมีมู กบอกกับไทยรอบๆไอพี่ให้น้องได้บ้างได้ชมเน่อยพี่น้องเนาะบอกกับสีพาลานพาลูกชายลูกสาวบอกกับพี่น้องเนาะมาเก็บเนี่จูดกันพี่น้องเนาะเพราะว่ากหน้าเพื่อนหน้าบ้านกับหกพี่น้องเนาะกพาลูกพาลานเฮ็ดพี่น้องอ่ะเก็บลูกเก็บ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 เพื่อน้อยอย่าเก็บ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 เออ Kép, kép. mình đang cả bậc cao chuột bố mày thì nó mà cả cao mà chuột tổ ghép con con đi đi đè nắp bao chuột nè đè số 6, đền thuyền 5 số 6 đấy ghép ghép pha quả phun tốp bịa vớt thì nói ghép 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 kìa pì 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 cá túp pì เออเออเออเก็บลูกเก็บเก็บเออนางพารเก็บนางทิพยพร้อมไหมเออเสือเพิ่งก็บบ้าพอขึ้นให้แล้วอ่ะสบายดีปลาลุงด้วยสบายดีปลาลุงด้วยสบายดีปลาลุงละมาเลยสบายดีปลาลุงสาวลูกเด้อนางพารสบายดีปลาลุงเลยนางนางทิพยเด้ สบดีป no? uh. ja ja um, ้าลุงลูกสบายดีลูกละสบายดีสบายดีป้าลุงจะเดียังจะอมเงินลูกจะอมเงินนนนนลูรดาบ้างสบายพี่พี่พี่มาลพี่ไนนี่หกตั้งพี่ก็ได้พี่พี่พี่มามามาตุดพี่พายาเก็บทำความสะอาดพ่อแม่พี่น้องเนาะ

นั่นละบาทนี่กับบวกสิจุดไปไปเอากระไพ่นะอีโผไปเดี๋ยวนะบาทสิจุดข้าบวกเก็บบวกยังกะฮกพี่น้องเอ้ยเออวันนี้สำหรับกรงแรงวันนี้ก็ทั่งมาถ่ายเฮือนพี่น้องไอกรทั่งมาถ่ายเฮือนน้องอเดียทาซีแล้วสันเร็จเสร็จสิ้นพอนะพี่น้องกพาพาลานเก็บเขี้ยนะ้ำพร้อมพี่น้องเนาะ ก็มีน้องทิพย์มีน้องนัดทิวพี่น้องน้องพลน่าคราบยังละปากหรือลูกมันเปนน้เปื่อยมาโอมงมงเพิ่นพี่น้องอ๋อใจใจอันใจใจลูกอะอ๋อมงเพิ่นโอ้ยงามเลยนี่มงสาวล่ะอ๋อฮะยัง No idea phân mậtu cổng bằng gian gắt em mưa đơ. này nè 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 อได้ย้อนได้ย้อนท่านนะพี่น้องเอ้ยตัวทางน้องไอเดียเพิ่นจุดขี่อย่างควนกุ้มกุ้มอยู่พี่น้องเอ้ยได้ย้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะกะรฮัดฮัทไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมนั่นบระกะบจุดกะโบใหม่พี่น้องเพราะว่าฝนตกตลอดไผยได้มาเนี่ยน้องพลพี่น้องเอ้ย หมูของน้องไอเดียพี่น no. <Sorry. S 1> ้องเนาะโอ้ทางน้อยเดี๋ยวไปจุกกำลังใหม่พี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่ก็ทางเสียงผู้สาวสักน้อยมาเซลลพี่น้องเมื่อกี้นี่ก็ได้ใหม่บ่ระวังมันหยัดเสมอนะน้องเดี๋ยวเดีอยวหลินไฟเด้อ Ơ, lắp nòng. Chưa thôi, tốt sạch. Kiếp tốp sạch. Kiếp túc sạch. Ok. Jacai, bởi Ok cái cãi O giờ mạo nó ôm mạo ôm mạo mạo này, ôm mạo ôm mạo mạo mày là mạo này, mạo đục mạo đầy mạo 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 men mạo mạo kinh mạo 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 sai đã, mạo mạo ប <saan> ានល <saan> <as Jobilla> <saan> <saan> <aful UKen> ុករបបបាទពីថោអើយធីមសារយ៉ាចលនឫណັ້ນធីមសារយ៉ាបាទបាញ់ចូលលពីថោដល់មក97ថាន់ឆៃឆៃណៃລະបើកលពីថោនេះទីហាក់ជិបប៉អូថៃនងអរដើរព្រះគេខ្លួនអ៊ុបកុំអោអើលពីថោអើយ จะบ่ได้หกหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอาาน,นนะเาาะ okay, คลิปนี้ก ả, บับบอกานขอเพียงจบเพียงสำนีพ่อแม่พี่น้องเน่อยเนะาะก็จากคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบอเข้าในเด้อพี่น้องเนาะเพื่อให้คลิปต่ตอไปพ่อแม่พี่น้องเน่อยเนาะเลย,นะเลย จากคลิปนี้ก็จะได้รำลพาพรจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องนะเนาะก็บรบกก็ขอขอบคุณกับคุณทางเอฟซทีทุกทุท่านที่เข้ามาหามับซมแต่ต้นจนจบเระบ่ขำโฆษณาพ่อแม่พีนนะนพพ่น้องนะเนาะโดยจากคลิปนี้บรกก็จะได้ล,ล,ลาประกอนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จะได้รำรลาพรจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ ฝากพี่ผักน้องผักกุหลาบกูแชร์กูติดตามเพื่อรงกจประกภยเด้อพี่น้องเนาะโดยสุดท้ายนี้เราก็ขอก่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี